คาถาตวาดหิมพานต์เสื่อมแล้ว ท่านประมุขดูดพลังพวกเสาห้าไม่สำเร็จ
นางผู้หญิงคนนั้นมันเข้ามาขวาง เกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงคนนี้ป่วยหนักครับท่านประมุข
เอายาประสาน10 ทิศมา
ยาหมดแล้ว
ไอ้เทิด ทำใจดีๆไว้นะแต่ทำใจดีๆไว้ ฆ่ามันให้หมดทุกคน
ฆ่ามันให้หมด
แตน
แตน แตน แตน
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสง รำไร รู้ว่าใกล้เวลา จากกัน
เราชอบแตนนะ
หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอ
เสร็จภารกิจเมื่อไหร่ รีบไปเที่ยวบ้านแตนกัน
ได้สิ ไปกันทุกคนเลยยิ่งดีเราจะพาทุกคนไปนอนที่เถียงนารับรองว่าเย็นสบาย
เวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ขอเพียงให้เวลา พูดจา สักคำ แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าใกล้เวลา จากกัน
แตน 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 ไม่เป็นครับ หมอ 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 แตน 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 อยู่กับดอนก่อน แตนกลับบ้านด้วยกันไง แตน ไปจัดการพวกมัน
BugABOO อินเตอร์